สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ fordev22 นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวระบบ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมของตัวแรกเลยของปี 2023 นะครับก็คือ Car Service System นะครับผมก็เป็นระบบ เบิกอะไหล่แล้วก็มันเป็นระบบของบริหารจัดการของศูนย์ซ่อมรถอู่ซ่อมรถขนาดเล็กขนาดกลางได้หมดนะครับผมขนาดใหญ่ก็รองรับนะครับผมก็มันมีทั้ง ให้ดูรายละเอียดก่อนลูกค้า จะซ่อมนะครับผมแล้วก็ลูกค้าซ่อมก็คือสามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยนะครับผมเวลาลูกค้าได้ QR code แล้วสแกนได้แล้วก็ดูนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่1นะครับผมเวอร์ชันที่1เนี่ยจะเป็นลูกค้าฝั่งลูกค้าเนี่ยจะดูอย่างเดียวนะครับผมส่วนเวอร์ชั่นที่2ถัดๆไปที่วางไว้เนี่ยก็คือจะมีกด approve ของการที่จะส่งรถซ่อมหรือว่ากดยกเลิกแล้วก็ ไม่ซ่อมอะไรเงี้ยครับมีลายเซ็นดิจิตอลในเวอร์ชันต่อๆไปนะครับผมอันนี้เวอร์ชัน1ก็คือ เต็ม max แล้วนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนะครับก่อนที่จะไปดูก็ขอแนะนำฝากไว้ก่อนนะครับแฟนเพจ fordev22.com นะครับผม เนื้อหาดีๆสาระดีๆนะครับก็เอามาลงให้นะครับผมก็ อันนี้ล่าสุดก็เป็นพวก extension นะครับผมของ VS Code เนาะแต่แอดมินถนัด Sublime Text นะครับ โอเค extension ของ Google Chrome นะครับก็มีนะครับผม โอเคแล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ด้วยนะครับผม ผลงานเครดิตอะไรต่างๆประวัติการทำงานประวัติการศึกษาเข้ามาดูได้เลยนะครับผล แล้วก็มีผลงานด้านการสอนมีบริการต่างๆนะครับ อยากรู้ตัวตนของแอดมินมีหมดครับในนี้นะครับผมแล้วก็ Channel นะครับผม YouTube Channel fordev22 นะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปอัพให้เรื่อยๆนะครับ ที่ผ่านมาก็มีสอนมันยุ่งๆในระดับหนึ่งเลยนะครับผม แล้วก็ มาทำตัวระบบนี้แหละนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผมก็ขั้นแรกก็คือล็อกอินก่อนนะครับผม โอเค เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาเจอหน้า list พวกนี้นะครับเป็นรายการเบิกอะไหล่เดี๋ยวผมจะให้ดูแต่ละเมนูก่อนนะครับผมก็มี Member มี Type ของอะไหล่ก็ตัวอย่างเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองอะไหล่ตกแต่งอะไรก็ว่าไปนะครับแบรนด์ผมก็จะมี Toyota มี Denso อันนี้เป็นสมมุติตัวอย่างนะครับผมจะมี Honda Nissan อะไรก็แล้วแต่เลยครับแล้วก็ Product ก็คือจะเป็นตัวอะไหล่นั่นเองนะครับผม นะครับ โอเคต่อมาผมก็จะมา ทดลองใช้นะครับพวกนี้ไม่อธิบายเนาะมันเป็นเพิ่มลบแก้ไขปกตินะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับเวลาเขาเข้ามาใช้บริการก็มาเลือกอะไรก่อนนะครับ โอเคก็สมมุติเป็น ลูกปืนนะครับผมลูกปืนดุมล้อหน้ามันต้องเปลี่ยนเป็นคู่ก็2ปรับปรุงทำรายการต่อไปนะครับแล้วก็จะมีให้ติ๊กว่าลูกค้าสำหรับเอา VAT หรือไม่เอา VAT ด้วยนะครับผมก็กรณีถ้าอยากแบบ เก็บบิลไปเบิก VAT อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับผมสมมุติผมมี VAT นะครับแล้วก็มีเพิ่มรายการนะครับรายการที่เข้ารับบริการอันเนี้ยคือผมได้ไอเดียมาจาก ที่ผมเอารถไปเข้าศูนย์ที่โตโยต้าเนาะเขาก็จะมีค่าบริการแยกนะครับผมมีค่าบริการพวกค่าบริการล้างรถค่าบริการล้างห้องเครื่องอะไรแบบนี้ค่าบริการงานช่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยหยิบมาทำเลยนะครับผมอันนี้เป็นค่าแรงช่างเนาะ700แล้วกัน โอเค ต่อมาก็เห็นเขาทำกันแบบประมาณนี้นะครับผมก็มีชื่อนามสกุลลูกค้าอันนี้ใส่เป็นเทคก่อนนะครับผมก็อนาคตก็จะมีฐานข้อมูลลูกค้าก็ว่ากันไปนะครับเป็นทะเบียนรถนะครับ โอเคก็จะมีติ๊กดำเนินการซ่อมกับพิจารณาค่าใช้จ่ายนะครับผมนะครับสมมุติผมพิจารณาค่าใช้จ่ายนะครับโอเคแล้วก็รถเสร็จวันนี้แหละนะครับผมถ้าจะซ่อมนะผมก็กดบันทึก เมื่อกดบันทึกเสร็จปุ๊บก็จะพิจารณาค่าใช้จ่ายเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็แค่ปริ้นบิลออกเป็นใบเล็กๆเหมือนพวก QR code ที่เราไปกดคิวที่ Toyota ได้เลยนะครับผมประมาณนั้นอันนี้ยกตัวอย่างเนาะแต่ว่าเขาสแกนเขาก็จะเห็นแค่คิวของผมสแกนเนี่ยก็คือจะสามารถเห็นรายละเอียดได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผม เปิดตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้ผมเข้าหน้าจอของมือถืออยู่นะครับ โอเค ผมก็สแกน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหน้าจอของมือถือนะครับผมเชื่อมกับ MacBook อยู่ นี่เห็นไหม ก็จะมีค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับ ก็จะมีรายการอะไรรวมรายการอะไรมีค่าบริการนะครับแล้วก็มี VAT ค่าบริการ VAT นะครับรวมค่าบริการรวมอะไร มี VAT 7% เท่ากับ315 บาทเนาะแล้วก็ยอดเงินรวมที่ต้องชำระเห็นไหมครับ โดยตรงหัวเนี่ยก็มีเขียนเน้นนะครับว่ายังไม่ชำระเงินนะครับผมยังไม่ชำระเงิน พิจารณาค่าใช้จ่ายเนาะ โอเคสมมุติว่านะครับผมสมมุติว่า ลูกค้าให้รายละเอียดเสร็จปุ๊บ จะพิจารณาค่าใช้จ่ายนะครับผมลูกค้าดูแล้วบอกว่าโอเคเราจะดำเนินการซ่อมแล้วนะก็พอพนักงาน รู้แล้วว่าจะดำเนินการซ่อมก็กดดำเนินการซ่อมนะครับผมเห็นไหมครับก็สถานะก็จะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างการซ่อมซ่อมเสร็จแล้วรอรับรถนะครับเห็นไหมครับ รับรถแล้วสมมุติลูกค้ามารับรถแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ เลขทะเบียน3ขไข่ทถุง8229รับรถแล้วนะครับผม แล้วก็พร้อมกับ สมมุติ เมื่อรับรถแล้วใช่ไหมฮะ รับรถแล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกรอบนะครับ ว่าสถานะจะเปลี่ยนไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน เอาใหม่ สแกนให้ดูใหม่ โอเค เห็นไหมครับผม รับรถแล้วนะครับผม เห็นไหม สถานะก็บอกนะครับ โอเคนะครับผมก็ นี่แหละครับผมก็ ตัวอย่างระบบนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเป็นพวกรายงาน report นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม โอเค เวลาเราจะปริ้นดูมันก็จะออกเป็น PDF เลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นตัวอย่างบิลแบบนี้นะครับผม ก็มีจำนวนอะไหล่ราคาต่อหน่วยราคารวมนะครับผม แล้วก็มี รายละเอียดค่าแรงช่างสรุปค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับผม เห็นไหมครับ โอเค นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกรายงานนะครับผม ก็เป็น dashboard ต่างๆนั่นแหละ ก็ ไม่ได้มีอะไรที่มันนอกเหนือจาก dashboard นะครับ พวก report dashboard เนี่ย ก็เอามา ประยุกต์ใช้นะครับผม เห็นไหมครับ ยอดขายและบริการรายวัน รายเดือนนะครับ รายปี มีอะไรขายดีนะครับผม ก็มี 2 อย่างที่ ถูกเบิกเยอะๆนะครับ ก็ query มานะครับ เป็นลูกปืนดุมล้อนอก เป็นโช้คอัพแท้นะครับผมแล้วก็มีประเภทนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีประเภทอะไรสิ้นเปลืองนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ รายละเอียดใน การใช้งานระบบ Car Service System 2023 ของ fordev22 นะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นเวอร์ชัน1นะครับ ก็ครบในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีเวอร์ชัน2 ต่อไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ แล้วก็ ขอ คิดแล้วก็ทำความ เข้าใจไต่ตองก่อนว่าจะทำลง YouTube แบบไหนทำดีไหมนะครับผม ถ้าทำได้บางส่วนเนี่ยจะทำเพราะว่าตัวนี้ยากจริงๆนะครับ มันค่อนข้างยากเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าถ้าทำแล้วมันจะต้องเอาเวลาเนี่ย มาทำให้มันเต็มแล้วก็ให้มันครบพอสมควรนะครับ ซึ่งผมมีติดสอนอยู่ด้วย แล้วก็ระบบ POS ยังเหลืออีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็งานประจำตอนนี้ก็มีตรวจรับระบบข้างนอกด้วยนะครับผมซึ่งหนักแค่สอนนี้ก็เยอะแล้วนะครับ ก็เลยเดี๋ยวขอดูก่อน ตัวนี้เป็นระบบตัวแรกของปี 2023 นะครับ เดี๋ยวจะมีอีก 2 ตัวนะครับ อาจจะเป็นคลังข้อสอบระบบข้อสอบออนไลน์เนี่ยแหละนะครับผม แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของระบบพวกการขนส่ง เดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดตัวแรกของปี 2023 นะครับ Car Service System นะครับผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ